ไปทำกับข้าวให้กินหน่อยหนูหิว
หนูก็ไปทำเองสิ
ก็กูจะให้มึงทำ กูหิว เออพูดดีๆไม่ได้จะต้องให้ขึ้นเสียงนะมึงเนี่ย แกง ไปตากผ้าหนูหน่อยเด้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กูบอกให้มึงไปตากผ้าเดี๋ยวแดดหมด ตอนนี้เลย เออไอ้แดงทำไมมึงไม่ล้างจานเนี่ยกินข้าวแล้วก็ไม่ยอมล้างจานโตเป็นควายแล้ว ทำตัวอย่างให้ลูกมันเห็นดิ
ในฐานะที่โน่เป็นลูกคนโตนะบอกเลยพ่อเกิดมาเนี่ยเสียชาติเชิงชายมาก
นี่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะจะบอกว่ากระจอก เข้าใจไหม แม่ใช้ไปไหนก็ไปให้ทำอะไรก็ทำขึ้นเสียงหน่อยก็กลัวผมบอกให้นะว่าการกลัวเมียกับการให้เกียรติมันต่างกันแต่สภาพพ่อมันคือกลัวเข้าใจเปล่า
ใช่
พวกมึงเนี่ย ฟังพ่อนะ พ่อเนี่ยไม่ได้กลัวแม่มึงเลย พ่อจะให้แม่มาสิโรราบเมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
พ่อจะทำไง
อ่ะพ่อจะให้แม่มากราบตีนพ่อ
โธ่พ่อ อมโบสมาพูดก็ไม่เชื่อ
เอาล่ะพรุ่งนี้ กูจะให้แม่มากราบตีนกูจำไว้ เห็นไหมแม่มึงกราบตีนกู นี่เป็นวิธีเดียวที่จะกำราบแม่มึง
ศึกแล้วเจอกันนะคะหลวงพี่